ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดตซึ่งเราจะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกล่าสุด และตัวอย่างสุดพิเศษเกี่ยวกับรถยนต์ ที่จะมากำหนดทิศทางของท้องถนนในอนาคตวันนี้เรามีสิ่งพิเศษอย่างแท้จริง นั่นคือการเผยโฉม Toyota Pickup สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณติดตามวิวัฒนาการของรถออฟโรด โดยเฉพาะในกลุ่มรถกระบะขนาดกลางคุณคงทราบดีว่า Toyota ได้สร้างมาตรฐานใหม่ไว้เสมอแต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก พวกเขาได้ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการออกแบบใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่ต้นขณะเดียวกันก็ยังคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถืออันแข็งแกร่ง ที่โตโยต้าเป็นที่รู้จัก เมื่อมองแวบแรก Toyota Pickup สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่น สะดุดตานี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมใหม่ แต่มันคือการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่รถกระบะยุคใหม่ ควรจะเป็นตั้งแต่รูปลักษณ์ที่ดุดัน ไปจนถึงดีไซน์กระจังหน้าใหม่ ที่โดดเด่น โตโยต้ากำลังส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่ารถกระบะคันนี้จริงจังกับธุรกิจด้านหน้าได้รับการออกแบบให้มีความโค้งมน ยิ่งขึ้นโดดเด่นด้วยแถบไฟเลดที่ติดตั้งสูงพาดผ่านความกว้างขนาบข้างด้วยไฟหน้าเหลี่ยมมุมโฉบเฉี่ยว ให้ความรู้สึกล้ำสมัย แต่ใช้งานได้จริงหลักอากาศพลศาสตร์ ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกันด้วย ยาเส้นสายที่คมชัดยิ่งขึ้นและฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบใหม่ ซึ่งช่วยระบายอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ความจริงแล้วคือสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรงและใต้ตัวถังโตโยต้ากำลังนำเสนอระบบส่งกำลังใหม่ ทั้งหมดสำหรับรุ่นปีนี้มีข่าวลือออกมาสักพักแล้ว และตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่ารถกระบะ สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบหก จะมีตัวเลือกระบบส่งกำลังแบบไฮบริดทันทีตั้งแต่เปิดตัวและคาดว่าจะมีรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบตามมาในภายหลังอย่างไรก็ตามรุ่น พื้นฐานเริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์ สี่สูบ สอง สี่ ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมใหม่ ให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า และแรงบิดมากกว่า สามร้อยสิบ ปอนด์ฟุต รถกระบะรุ่นนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ให้กำลังที่นุ่มนวล พร้อมประหยัดน้ำมันสูงสุด ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันโดยไม่ลดทอน สมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรด แน่นอนว่าสมรรถนะการขับขี่แบบ สี่ เอ็กซ์ สี่ คือหัวใจสำคัญ โตโยต้าได้พัฒนาแพ็กเกจออฟโรดของรถกระบะรุ่นนี้ขึ้นอย่างมาก มาพร้อมระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ พร้อมระบบช่วงล่างด้านหลังแบบ multi-link ใหม่ ช่วยให้ควบคุมรถได้ดีขึ้นและขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นระยะห่างจากพื้นเพียง สิบ นิ้วกว่าๆ และมุมเข้าออกที่ดุดันยิ่งขึ้นทำให้รถกระบะรุ่นนี้พร้อมลุยเส้นทางหนักๆได้อย่างมั่นใจระบบ Cruise Control และ Multi Terrain Select ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วของ Toyota เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นออฟโรดและยังมีเฟืองท้ายแบบล็อกให้เลือกใช้อีกด้วย ในส่วนของเฟรม Toyota ใช้แพลตฟอร์มรถบรรทุกระดับโลก ที เอ็น จี เอ เอฟ ใหม่ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมเดียวกับที่ใช้ใน Tundra และ Land Cruiser รุ่นล่าสุด เฟรมเหล็กกล้าทรงกล่องที่มีความแข็งแรงสูงนี้ทำให้รถกระบะรุ่นนี้มีน้ำหนักเบาและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแชสซีที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดเท่านั้นแต่ยังช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่บนถนนที่ดีขึ้นอีกด้วยไม่ว่าคุณจะขับขี่บนเส้นทางขรุขระหรือการจราจรในเมืองรถกระบะ สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ก็มอบความสมดุลระหว่างสมรรถนะ และความสะดวกสบายที่หาที่เปรียบไม่ไอดอ เรามาพูดถึงภายในกันบ้าง เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็สำคัญ ไม่แพ้กันโตโยต้าได้ก้าวไปอีกขั้น ทั้งในด้านเทคโนโลยีและการออกแบบ ในที่สุดก็ผสานรูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่ง เข้ากับห้องโดยสาร ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และใช้งานได้จริงแผงหน้าปัดได้